มาทำความรู้จักกับกล้วยไม้ตัวหนึ่งครับที่ แปลกและไม่เหมือนใครครับ เอื้องพญาไร้ใบ ครับสำหรับคลิปวันนี้ครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับในเรื่องของ กล้วยไม้ตัวหนึ่งครับที่ น่ารักมากๆน่าปลูกเลี้ยงเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับเป็นกล้วยไม้เขตร้อนบ้านเรานี่แหละกล้วยไม้ตัวนั้นก็คือ พระยาไร้ใบครับ ที่เห็นอยู่นี้อยู่ในมือนะครับวันนี้มิสเตอร์ชลก็จะมา ปลูกเลี้ยงให้ดูบางท่านสอบถามมาเอ๊ะมันปลูกยังไงเพราะว่าพอเห็นดอกของเขาในช่วงที่ผ่านๆมานะบางฤดูกาลเนี่ยช่วงแล้งๆนะเขาจะออกดอกออกมานะครับสวยงามจริงๆ ก็ตามภาพที่ปรากฏที่มุมจอนะครับแต่ว่า ก่อนที่จะไปชมเทคนิควิธีการปลูกครับ พญาไร้ใบนะครับหลังจากที่ปลูกแล้วนะครับมันจะ นี่ฮะพอเขาตั้งตัวได้นะต้นเขาก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะเรียกว่า สาเหตุที่เขาชื่อว่าพญาไร้ใบ ก็เพราะว่า มันไม่มีใบ <laughs> เพราะเราเข้าใจกันอย่างนั้นนะครับว่ามันไม่มีใบแต่จริงๆแล้วพญาไร้ใบ มีใบครับมิสเตอร์ชลจะซูมภาพให้เห็นใกล้ๆนะครับ ตามที่มุมจอเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นกล้วยไม้ที่มีใบแต่ใบเขาเล็กมากใบเขาเรียวแหลมนะครับแหลมมากๆนะเล็กนิดเดียวนะครับที่ชี้ให้เห็นตรงบริเวณส่วนปลาย คือ ใบของเขานิดเดียวจริงๆนะครับที่เหลือก็จะเป็นราก รากก็จะออกสีแกมเขียวแบบนี้ถ้าถ้าสมบูรณ์แบบนี้ ก็จะมีหน้าที่ช่วยในเรื่องของการดูดซับอาหารแล้วก็สังเคราะห์แสงไปด้วยนะครับ เรียกว่าบทบาทของใบสำหรับพืชชนิดนี้แทบจะ น้อยมากๆครับสำหรับเจ้า พญาไร้ใบนี่ครับก็อยู่ในชุด กล้วยไม้ที่มีชื่อทางวิทยาศาสตร์พวกชิโรเชตานะครับซึ่ง ก็เป็นกล้วยไม้อิงอาศัยนะครับ ชอบ ขึ้นอยู่ตามป่าโป่งบ้านเรานะมักจะอยู่บนที่สูงๆกล้วยไม้ใหญ่ๆต้นไม้ขาคบไม้ใหญ่ๆนะครับ ก็ เวลาที่ เรานำมาปลูกเลี้ยงเนี่ยโดยมากเขาก็จะ นำมาเป็นกล้วยไม้ประดับสวนนะครับ เพื่อความสวยงามให้แลดูเป็นเหมือนกับ ป่าเขตร้อนอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ที่สำคัญครับ เวลาออกดอกเนี่ยสวยงามมากๆดูมิสเตอร์ชลมีภาพที่มุมจอให้ดู ถือว่าสวยจริงๆปัจจุบันมีหลายสีสันครับ บางพื้นที่นะครับก็เป็นลักษณะของ พันธุกรรมของกล้วยไม้นะครับถ้าพบทางเมืองกาญเนี่ยเท่าที่เคยเห็นนะหรือว่าแถวแถวแถวแก่งกระจานป่าฝั่งนี้ตะวันตกเนี่ย ดอกก็จะออกประมาณเขียวๆนะเหลืองๆ เรียกบางท่านก็บอกเขียวอมเหลืองนะครับถ้าทางภาคเหนือนะก็เคยมีการพบว่าเป็นออกสีแดงๆบางท่านบอกว่ามีกลิ่นหอมเหมือนช็อกโกแลตซะอีกนะครับ ก็แล้วแต่ครับในแต่ละพื้นที่ก็มีการกระจายพันธุ์ เอ่อ เรียกว่าถ้าหากว่า ต้นแม่เป็นอย่างไรมาผสมพันธุ์กันแล้วเนี่ยเม็ดเขาฟุ้งกระจายออกไปในพื้นที่เนี่ยนะตามป่าเนี่ย เรียกว่ามันก็คงไม่ห่างจากแม่มันนะพ่อแม่มันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินะส่วนสีสันเนี่ยปัจจุบันเนี่ย มีการนำมาผสมกันไปผสมกันมาโอ้โหสีสันหลากหลายสวยงามจริงๆนะครับเดี๋ยวไปดูเทคนิควิธีการปลูกกันนะครับอ๋อลืมบอกไปครับ เเขาก็จะเริ่มออกดอกนะช่วงประมาณ เดือนมีนาเมษาก็ไล่ไปเรื่อย สามสี่ เดือนนะครับครับนี่ก็เป็นที่มิสเตอร์ชลนะปลูกเอาไว้ก็การปลูกก็ปลูกง่ายๆนะนี่ปลูกได้ประมาณสัก เอ่อสองสัปดาห์นะครับก็บางท่านก็สอบถามว่า ปลูกยากไหมปลูกยากไหมเพราะเห็นความสวยความงามก็อยากจะนำมาเลี้ยงนะอันนี้มิสเตอร์ชลปลูกไว้ประมาณสองสัปดาห์ปรากฏว่านี่ฮะรากเดินแล้ว นะ ก็ภาพอาจจะ ถ่ายแบบใกล้ๆให้ดูเลยนะครับเพราะว่าพญาไร้ใบชุดนี้ก็ถือว่า เลี้ยงไม่ยากนะเป็นกล้วยไม้ที่อีกตัวหนึ่งที่ชอบแล้งนะครับแล้วก็เรียกว่า ถือว่าเป็นอีกตัวนะฮะที่ว่า สวยงามจริงๆน่ารักน่ารักคนที่ชอบไม้น่ารักก็ต้องเป็นตัวนี้แหละครับ อันนี้ก็คือหลังจากที่เราปลูกไปนานๆนะสภาพสเปคมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ รากก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นอวบขึ้นนะมัดตอ เรียกว่า สวยงามจริงๆอ่ะที่บอกว่าไม่มีใบครับดูนี่ครับบริเวณสังเกตดูดีๆนะครับบริเวณส่วนปลายที่เป็นแหลมๆเนี่ยแหละครับก็คือใบของเขา มิสเตอร์ชลจะซูมให้ดูนะว่า ใบของเขา นี่ครับ นี่เลยครับ จะเห็นว่า เขียวๆเล็กๆนี่ครับคือใบของเขานะครับ พญาไร้ใบไม่ใช่ไม่มีใบนะครับความจริงก็คือมีใบแต่ใบเขาเล็กมากนะครับ เขาเลยเรียกพญาไร้ใบ และนี่ก็เป็นฝักของเขานะครับนี่ บริเวณก้านดอกนะถ้าหากว่าเรานำมาผสมพันธุ์เนี่ย เขาก็จะติดฝักแบบนี้แหละครับนี่ เห็นไหมครับ เรียกว่า ฝักที่เราสามารถจะนำไปเพาะได้นะครับ อันนี้ก็คิดว่าวันต่อวันไม่ถึงก็จะตัดฝักไปเพาะแล้วแหละ เพราะไม้ตัวนี้พูดถึงว่าได้รับความนิยมสูงพอสมควรนะ สิ่งแรกที่จะต้องมีนะครับก็จะเป็น ต้นกล้าของกล้วยไม้ชนิดนี้นะครับต้นกล้าของพญาไร้ใบนะอันนี้ก็ เดี๋ยวเรามาปลูกกันนะครับอันดับที่สองครับเป็นลวดสำหรับร้อยต่อนะอันดับที่สามก็คือตอไม้นะนี่ เป็นตอไม้จริงๆแล้วเนี่ย บางคนก็สอบถามว่าใช้ตอไม้อะไรปลูกแต่มิตรชน เคยลองเปรียบเทียบนะถ้าจะให้ดีที่สุดก็จะต้องเป็นไม้สักนะครับแต่ถ้าไม่มีไม้สักไม้อื่นๆก็ได้ครับถ้าเราดูแลเขาดีรากเขาจะออก เดินดีเหมือนกันนะครับก็งามเหมือนกันครับขึ้นอยู่กับ วิธีการดูแลของเรา อันนี้ก็จะเป็นสว่านนะครับเอาไว้สำหรับเจาะทำต่อนะฮะก็มาดูขั้นตอนการทำกันเลย และที่สำคัญขาดไม่ได้นะครับก็คือนี่ครับสาย cable tie นะครับเอาไว้สำหรับรัดบางคนก็บอกว่าแหมรัดด้วยสาย cable tie มันง่ายไปหรือเปล่าอ้าวง่ายๆก็ดีสิครับเเดี๋ยวเวลารากเขาเดินแล้วเราค่อยไปตัดออกนะมันก็จะดูเป็นธรรมชาตินะก็โอเคบางสิ่งบางอย่างอะไรง่ายก็ทำไปนะครับ ก็ตามนี้ครับวัสดุอุปกรณ์ ก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับก็ง่ายๆครับสไตล์ปลูก พญาไร้ใบ ง่ายนิดเดียวนะก็เจาะ หนึ่งต่อ หลังจากที่เราเจาะเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เอาลวด มาทำเป็นลวดแขวน เจาะแทงเข้าไปด้านใน นะ กลับมาโค้งกลับมา หักขึ้นไปหักขึ้นไปที่ทำอย่างนี้เพราะว่า ตอเขาจะได้ไม่บิดไม่เวลาไปไหนก็จะได้เนี่ยไปทั้งแท่งแต่ถ้าเรามี มีรูเดียวนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือตอไม้เขาเวลาลมพัดมาเนี่ยเขาจะไหวมากเกินไป ก็จะอาจจะทำให้กล้วยไม้นี่รากเดินไม่ค่อยดี ตื้อติดช้านะครับนี่เรียบร้อยแล้วครับได้สองต่อ หลังจากนั้นไม่ยากเลยครับ นำ พญาไร้ใบนี่ฮะ นี่คือต้นเดียวราก ยาวมากเราก็ได้ธรรมชาติเขาอยู่ของเขาอย่างนี้นะ เราก็ แผ่ออกมา ประกบเข้าไปเลยครับนี่ อาจจะสูงหน่อยก็ได้นะประกบ นี่ แล้วหลังจากนั้น สาย cable tie รัดเบาๆเลยนะเดี๋ยวรากเขาเดินเอง ง่ายที่สุดก็คือเจ้าตัวนี้แหละครับปลูกเลี้ยงที่เหลือก็เป็นการดูแลแหละ จริงๆแล้วสาย cable tie ใช้ขนาดเล็กกว่านี้หน่อยก็ได้แต่มิตรชนเพราะว่า เอ่อก็ นี่ รัดเบาๆเขาก็อยู่แล้วครับนี่ไม่ต้องไปแน่นมากหลังจากนั้นเดี๋ยวพอรากเขาเดินเกาะตอรากที่ก็เกาะตอแล้วเนี่ย ก็ หมั่นมาดูสักหนึ่งสัปดาห์ครับที่สำคัญครับ ฉีดด้วย อาหารกล้วยไม้และก็ดีรูทนะรากจะออกมาอย่างเร็วมากๆนะครับก็เป็นการปลูกเลี้ยง พญาไร้ใบแบบง่ายๆอ่ะอีกตอหนึ่ง ก็ ทำกันให้เห็นๆแบบนี้เลย ตอนี้ นี่เป็นร่องรอยการออกดอกของการชอดอกของเขาโอ้ยาวมากฮะด้วย แสดงว่าดอกเยอะแล้วก็สวยงามมากๆชอการชอนี่ยาวมาก นี่ แปะเข้าไปเลยครับ บริเวณแหลมๆนี่คือส่วนยอดของเขามีใบเล็กๆอยู่นะ ก็ รัดครับรัดล่างรัดบนได้ทั้งนั้น แต่อย่าไปรัดเขาแน่นฮะ รัดเพื่อให้เขาเกาะต่อเฉยๆ เท่านี้แหละครับ เท่านี้แหละครับเนี่ยอยู่ละ อ้าวครับ ส่วนเจ้า cable tie ส่วนเกินก็ตัดออกไปครับเพื่อให้ดูดีๆแล้วพอรากเขาเกาะต่อดีแล้วก็ค่อยมาตัดทั้งหมดออกทิ้งตัดแชะ ก็จะเหลือแต่ว่า พญาไร้ใบซึ่งเกาะต่ออยู่สวยๆนะได้แล้วครับนี่ส่วนปลายนี่ ส่วนปลายนี่ก็งอเป็นที่เกี่ยว เท่านี้แหละครับก็ไปแขวน แล้วก็ในช่วงแรกก็อนุบาลในที่ลำไรก่อนนะอย่าเพิ่งให้เจอแดดเต็มๆเนี่ย ไปแขวนได้แล้วครับ ครับเพียงเท่านี้นะครับตอนนี้ก็เราก็นำมาแขวนไว้ ที่โรงเรือนที่เราสถานที่ที่เราเตรียมไว้สำหรับอนุบาลไม้เล็กนะฮะ ก็ แขวนเอาไว้เลยนะฮะ มิสเตอร์ชลก็เตรียมตรงนี้ไว้นะด้านบนเนี่ยก็เป็นที่ร่มลำไรนะ ก็เตรียม ดูแลอนุบาลตรงนี้นะ ซึ่ง ก็เป็นวิธีการปลูกแบบง่ายๆนะแต่ที่สำคัญครับนี่ครับ มิสเตอร์ชลมีของดีเป็นตัวช่วยสำหรับการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้เป็นดีรูทนะครับ ก็ฉีดพ่นประมาณหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะ รากก็จะออกมา ไม่ตายครับนี่ฉีดดู ฉีดให้ชุ่มเลยฮะ ก็เป็นการกระตุ้นให้เขาเกิดราก ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการ สาธิตและก็ตอบคำถามนะครับของท่านที่สอบถามมาว่าพญาไร้ใบ ปลูกและดูแลอย่างไรนะครับก็ไม่ยากครับตัวนี้ง่ายที่สุดๆเลยครับแฟนๆท่านใดชอบอกชอบใจครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม พบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ